สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้ผัดผักบุ้งกับเนื้อวัว ซื้อเนื้อวัวมานะคะ เนื้อวัวเขาหมักเขาใส่ผงนิ่มแล้วนะคะ ไม่มีรสชาติเฉพาะ ได้ความนิ่มเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดผักบุ้งกันเลยจ้า โอเคนะคะ เราจะผัดอันนี้เราจะใส่มันกุ้งเข้าไปด้วยนะคะ ผัดผักบุ้งใส่มันกุ้ง ใส่เนื้อวัวนะคะ โอเค เรามาทุบกระเทียมกันก่อนจ้า กระเทียมนะคะ กระเทียม กระเทียมโทน กระเทียมจีนนะคะ ใส่กระเทียมเยอะหน่อย ใส่กระเทียมเยอะหน่อยจ้า สับกระเทียมนะคะ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะใส่พริกขี้หนูไป1เม็ดผัดผักบุ้งจะผัดผักเนี่ยส่วนมากอย่าผัดเผ็ดนะคะ ใส่พริกเยอะเกินไปเวลาผัดผักเนี่ยมันจะไม่อร่อย ใส่นิดเดียวใส่นิดเดียวพอให้มีรสชาติเผ็ดนะคะ ใส่พริกขี้หนู1เม็ดพริกขี้หนูตัดไปนะคะ พริกขี้หนู1เม็ด โอเคเตรียมไว้ก่อน ใส่พริกขี้ฟ้าเข้าไปด้วยนะคะ ใส่พริกขี้ฟ้าเข้าไปด้วยจ้า ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ เอาเม็ดออกก่อน เอาเม็ดออกก่อนนะคะ โอเคหั่นเลย ใส่จาน ผัดง่ายๆ ผัดผักบุ้งใส่เนื้อวัวใส่มันกุ้งนะคะ ได้ละเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยจ้า เปิดไฟ เปิดแก๊ส โอเคนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไปพอประมาณ ผัดผักบุ้งโดยส่วนมากแล้วน้ำมันจะเยอะหน่อยนะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ สังเกต ใส่พริกกระเทียมลงไปจ้า ผัดก่อนนะคะ โอเค ใส่มันกุ้งลงไปเลยจ้า ผัดพอหอมแล้วใส่มันกุ้งลงไป เราจะใส่มันกุ้งลงไปประมาณสัก1ช้อนนะคะ ใส่มันกุ้ง1ช้อนจ้า ผัดมันกุ้งให้หอมก่อนนะคะ ผัดมันกุ้งให้หอมเลย จากนั้นก็ใส่เนื้อวัวลงไปเลยจ้า โอเค ผัดเนื้อวัวให้สุกเลยนะคะ เนื้อวัวเนี่ยมันจะสุกง่ายไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดแป๊บเดียวก็ใส่ผักลงไปได้เลยจ้า โอเคประมาณนี้ใส่ผักลงไปนะคะ โอเค ใส่ตำพริกชี้ฟ้าลงไปนะคะ จากนั้นก็เปิดไฟแรงได้เลยจ้า ใส่ผักเข้าไปก็เปิดไฟแรงเลยนะคะ ผัดเลยผัดเลย ผัดให้ผักบุ้งสลดก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุง ถ้าใส่ตอนนี้ เดี๋ยวผักบุ้งมันจะดำนะคะ โอเค ผักบุ้งเริ่มสลดแล้ว ใส่เครื่องปรุงไปได้เลยจ้า โอเค พริกไทย ใส่พริกไทย ไทยนะคะ น้ำมันหอย ขาดไม่ได้น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย1ช้อน 1ช้อนประมาณนี้ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึง ใส่ซีอิ๊วเข้าไป โอเค จากนั้นก็ผัดเลยจ้า ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อร่อยแล้ว อร่อยมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ใส่จานได้เลยจ้า ใส่จานได้เลยนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ผัดผักบุ้งเนื้อวัวใส่มันกุ้ง เมนูง่ายๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้นำเสนอผักบุ้งผัดเนื้อใส่มันกุ้ง เมนูง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ นำเสนอเมนูง่ายๆเลยจะลองไปทำดูนะคะ มันกุ้งนะคะ ทำได้หลายอย่างเลยจ้า